สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ผมได้ ทำการผ่าตัดดวงตาข้างซ้าย ในขณะที่ผ่าตัดอยู่ก็พักฟื้นฟังข่าว ดูสรรพสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย เศรษฐกิจก็กำลังแย่เงินเฟ้อก็มากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคามาม่าน้ำมันพืชน้ำมันรถยนต์บรรดาเศรษฐกิจต่างๆซึ่ง น่าจะดูเหมือนดีแต่กลับกลายเป็นว่ามันแย่ลงแย่ลงแย่ลง ดูเหมือนดีไม่ได้แปลว่าดี ดูเหมือนสวยไม่ได้แปลว่าสวย ดูเหมือนไปได้ แต่ไม่ได้แปลว่าไปได้ ในชีวิตของเราทั้งหลายท่านทั้งหลายที่รักครับบางครั้งเรามีแต่เปลือกที่ดูเหมือนดี ดูเหมือน เลิศ ดูเหมือนจะไปได้แต่ไปไม่ได้จิตใจเราก็เป็นเช่นเดียวกัน ในพระคัมภีร์ในหนังสือกิจการบทที่ ยี่สิบหก ให้ผมอ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง พูดถึง กษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเชื่อแต่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า กษัตริย์องค์นี้ชื่อกษัตริย์อาคาริปา อาคาริปากษัตริย์องค์นี้ได้คุยกับเปาโลแล้วบอกว่าเจ้าใคร่จะชวนเราให้เป็นคริสเตียนด้วยถ้อยคำชักชวนเพียงเล็กน้อยเท่านี้หรือ ดูเหมือนว่าอยากฟังอีกแต่กษัตริย์ไม่ได้เชื่อ ในบทเพลงคริสเตียนมีเพลงเพลงหนึ่งที่บอกว่าจวนเชื่อไม่รอด ดูเหมือนดีในประเทศไม่ได้ไม่ได้แปลว่าประเทศจะไปได้ ดูเหมือนโควิดกำลังลดลงลดลงแต่ในขณะเดียวกันสงครามในยูเครนรัสเซียสงครามน้ำมันการต่อสู้ทางการเมืองก็หนักหน่วงมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลายๆประเทศโดยเฉพาะยิ่งในประเทศที่เรารักในประเทศไทย อยากจะชักชวนจุดพลังใจอยากจะชักชวนให้ท่านสำรวจจิตใจของท่านดูว่า มันดูเหมือนดีไหม ดูเหมือนแก้ได้ไหมซึ่งแปลว่าแก้ไม่ได้ดูเหมือนจะไปได้ไหมในชีวิตของเราที่พอโควิดเปิดมาเราจะทำอะไร ผมอยากจะท้าทายตัวผมเองหลังจากที่ผมผ่าตัดตาอยากจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าทำงานเข้มกว่าให้โบสถ์ไปไกลกว่าให้ใจเราคึกคักกว่าทำยังไงครับจะดูเหมือนไม่ได้จะต้องรีบแก้ไขทันทีจะรีบกลับมาทำงานจะสอนดีขึ้นจะเทศนาดีขึ้นจะไปโบสถ์มากขึ้นอย่าให้โควิดทำให้เราดูเหมือนดี อย่าให้โควิดทำให้เรารู้สึกเฉื่อยช้าลงอย่าให้เศรษฐกิจฉุดเราเหมือนว่าชีวิตนั้นมันมีแค่นั้น ชีวิตหลังความตายชีวิตนิรันดร์อยู่ตรงไหน จุดพลังใจ ชักชวนท่านทั้งหลายให้กลับมาจุดไฟในชีวิตของท่าน รักตัวเองเหมือนอย่างที่พระเจ้ารัก รักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้ารัก รับใช้คนอื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้ารับใช้ ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี จากผมวิรกิจโชตินุกูลและทีมงานคริสตจักรของพระคริสต์ Somprasong สี่ ซอยเพชรบุรี สิบเจ็ด โบสถ์กำลังจะเปิดอีกไม่ช้าไม่นานนี้ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ มารู้จักกัน มารักกัน อย่ามีชีวิตแค่ดูเหมือนดี